พี่น้องดำหน้าตาฝนบาดทีนี้ เย็นสบายเลย ไปหน้าพ้อยสองหน้าก็มีแต่แดดเนาะนาสะดีเวลาสะอ่อนบัดมาหน้าสะดาวฝนตก
ตกซ้ำนี่ก็คืออยู่มันตกตกแห้งกว่านี้หนาว
<laughs> สำนีพอดีเด้อ เด้อพี่นาง
แกงไก่บ้านนะพี่น้องเออแกงไก่หน้าเนาะเลี้ยงอยู่หน้า <laughs> แกงไก่หน้าว่าซั่นว่ะ
กันบ่เชื่อก็เบิ่งหัวมันก็ได้
<laughs> หอมพี่น้องหอมผักอีตรู
หอมผักหอมผักอีนางตู
ฮะ
ให้ที่สองเลยเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ผู้ไวๆหนึ่งสองสามสี่ห้า หก
อย่าลืมนับเจ้าของเด้อ
เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเน่แปดคนพุ่นได้เอ๊ะ
ว้าวเก้าคนอยู่บนเนาะต้องคนนับค่ะแม่
<laughs> แปดเก้าสิบพุ่นแหล้ว อ่าให้ที่สองเลยได้เดี๋ยวนี้นะไหวแห้งลิมีแต่ผู้ไวๆร้านขอแห้งไหวพุ่นนะสาวพันนะ
อืม
สาวพันแห้งไหวสดๆซิงๆเด้อจ้าผู้สนใจก็ติดต่อมาเลย สดๆซิงๆค่ะ
ได้อีดำมาโซ
ทั้งสดทั้งสดค่ะ
นางว่าแม่ลูกได้สนะ
ป้าบางเนี่ยร้านขอยอีกผู้หนึ่งเนาะยังนั่งอยู่หุ่นอยู่เนาะเพิ่นกำลังแบบ คิดอยู่ว่าได้จักกกแล้วเนาะ
ในคลิปนะ ในขาเพาะน้ำเดียวก็ไอ้ลุยเป๊ะเลย เป๊ะเลยได้ก็ไอ้ลุย
อันนี้อันนี้ก็แม่เพิ่นนะอันนี้เนาะแม่เพิ่นเนาะแม่เพิ่นเนาะ ลูกลูกสาวก็ใหญ่กว่าแม่ละ ลูกสามสี่คนแล้วเอื้อยข่อยก็ยังงามคือเก่าเนาะ อันนี้ก็ภรรยาสามีเพิ่นเนาะ มาแต่ไกลได้พี่เนาะมาแต่เซโปนเมืองพีนเนาะ ไห้ที่สองแล้วมื้อนี้ก็กะเจ็ดแปดร้อยให้มันแล้วไปเลยเด้อ
คือเดี๋ยวเราไอ้วะ
ผู้ละร้อยผู้ละร้อยเนาะ อ่าเนาะสะพลเนาะไวๆเนาะสะพลเนาะ
เนาะเนาะเนาะ
สะพลผ่านเนาะ อันนี้ก็ดีนะอันนี้ก็ดีเนาะ ดีเบิดซุแนวอันนี้กะเข้าเจ้าอันนี้ก็ได้ กะเข้าเจ้าก็แก่แก่ลบก็คือสิหยาบอยู่ดอก
เนี่ยแล้วฉันได้จับเกาะ
นี่กับ
ก็สิได้ให้หนึ่งเลยค่ะครับเจ้า
นี่กับปลาพ่วงข่อยเนาะเราก็งามได้ปะข่อย
อืม
สันอายข่อยก็บ่มักแล้วเนาะ แล้วมาดำหน้านะเราก็ขาวๆได้บ่คือเฮาได้
หัดใช้คลิปมากนะ
นะแล้วเขาข้าวมึงร้านข่อยนะมึงเนี่ยคุณน่ะเขาเดี๋ยวมัดหนึ่งแล้วเพิ่นยังทันน่ะลงเนาะงามได้ร้านข่อยพุ่นน่ะนะแกะบอง
อันนี้พ่ออยากพ่ออยากเป็นลูกเคยเด้อ
ในเด้อพอถามมันเด้อ
บรรยากาศมื้อนี้เนาะพี่น้องมาดำนาซอยสะดาว ตอนนี้ก็ไฮ่ที่สองก็ใกล้สิแล้วเนาะทุกคนเฮาดำแล้วแล้วไฮ่นี้ บรรยากาศก็ครึ้มๆฝนคล้ายคือฝนสิตกเพราะว่าฝนตกตั้งแต่มื้อวานนี้นะพี่น้องน้ำก็มากออกแก่งมากกว่าสิมาได้ก็ผ่านสี่ด่านพู้นนะทุกคน หน้าแบบว่าน้ำห้วยนะพี่น้องแบบพายที่มันอันนี้มันก็ลัดไปเนาะทางน้ำเวลาน้ำล้นนะทุกคน บรรยากาศก็สิครึ้มๆไคแหน่บ่แดดปานใดเนาะแต่ก็มีบาดแดดบาดบดแหละพี่น้องแสดงว่ามื้อนี้ฝนก็ยังสิตกอยู่เนาะทุกคน โอ้ย หาเพียงได้ทางนั้นน่ะ
มาแม่มาแม่มาแม่สองแสน
น้องจะได้
โอ้
<laughs>
ยสองแสนบ่เอารีบมา
น้องน้องน้องอะไร
ให้หาสิบมา
แล้วคือนักเลงวัยสาวได้เถอะหุ่นแล้วนะเนาะ
อ้ายนักเลงไปเศร้า
เออ
อ้ายเขานักเลงไปเศร้า
มาพี่มาพี่มาพี่
<laughs>
มาพี่
ห้องเพลงให้ฟังดู
มาพี่สิถามนี่เนี่ยเบิดละบ่หน้าจ้ะนะไล่ไปได้เขาจ้างจ้ะนะ
เออ เออ
เออบัวจ้างนะใส่อันนี้
อ่ะแม่บอกคนมาดำหน้าสวนนะ
ยัง ดำหน้าจอยในเด้อ
สิต้มไก่ซื้อกินดอกก็สิ
ที่ต้มไก่สู้กินดอก
มาเด้อหน้าข่อยวันหนึ่งสามแสน
หน้าเจดาวเด้อวันสามแสน
เฉพาะมือนี้เท่านั้น
โธ่ บัดสิใส่แล้วเนาะมันอาจจะว่าโอ้ยนี่กันแต่แท้ว่าจะ
เขาก็สิแลนหุ่มเลยเนาะแม่เนาะ
กระดักกระโดด
<laughs> ให้นี่ถ้าเหลือแล้วให้นี่แล้วก่อน
แต่จังไห้แล้วนะ
ห้ากันเลยสองให้เออ
โอ้ยสองไห้
สามให้
สามไห้นี่เห็นบ่
เออ
สามไห้นี่เนาะ
แม่นเหรอแม่นบอก
แม่นละตัวให้จะได้
เดี๋ยวให้ตัวนั้นให้ตัวนี้ให้
สามให้แล้ว
สามไห้สามไห้
ตัวนี้
ตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อ
กามาเดี่ยวสุดเลยพี่น้อง
อื
<laughs>
มเอาใส่เอาใส่
เออต้นต้นเยอะบ้าง
แหวนแหวน
ไปแล้วปาดพ้นมาพ้นมาพ้นมาแล้วพี่น้อง ไปได้ได้
สวัสดีพี่น้อง
ม่วนวะ
มัวลิ้นน้ำ
โอ้ ม่วนแห้งวะ
มีเพลงนะบอก
บ่ <laughs> ตอนนี้ฝนกำลังตกเด้อพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ
ดำหน้าซอยนี้
มาดำซอยในเด้อ มาดำซอยแน่
มาทอก
โอ้ยลองเต็กปาด เป็นจังไดบาดนี้น้องมาเด้อมาดำหน้าซอยแน่ ฝนตกฝนตก ฝนตกฝนตก บรรยากาศตอนนี้นะ ม่วนเด้อพี่น้องดำหน้าตากฝนบาดที่นี่ เย็นสบายเลย ไปหน้าพ้อยสองหน้าก็มีแต่แดดเนาะหน้าสะดีเวลาสะอ่อนบัดมาหน้าสะดาวฝนตกว่ะ อืม พอดีเย็นเลย พอดีเย็นพอดีเย็น
คนแลนไปจ้ากันนี่นะเฮ้ย
ฮะ ฝนเดินเติบมะ คือสิบ่แล่นออกมา อืม <laughs> คนทางนั้นเขาจะกระไทยหน่อยทุกคน ดำหน้าบรรยากาศ
ฝนตกฝนตก ฝนตกลิ้น แลนแลน หนึ่งสองสามไฮที่สี่แล้วฝนตก ขึมฝ่าขึมพ้น
ตกซ้ำนี่ก็คืออยู่ตกตกแห้งกว่านี้หนาว
<laughs> สำนีพอดีเด้อ น้ำสิท่วมหน้า
ถ้าตกแห้งมันก็สิแข็งได้พี่น้องว่าหน้าดินทราย
ไข่แต่มันอ่อนถ้าเฮาดูดละแข็งบ่ได้เฮ้ย
เออแม่นแล้ว
อันนี้นะน้ำพ้น วางสามสี่ปีขึ้นหลังน่ะดูดเพื่อสิเต็ม ดำน้ำบ่ทันก็แข็งแข็ง แต่ว่าอันนี้น้ำพ้นเฮาสดสดหอนหอน สดร้อนๆเลยจ้ะหนึ่งสองสามเหลือจะคนเฮาเดี๋ยวนี้สี่ห้าหกเจ็ดแปดคนคือเก่าคือเดิมเนาะ
พี่น้องเอ้ยไข่แต่ว่ามาแดดไฮสุดท้าย <laughs> ตอนนี้ก็กำลังสิขึ้นเลยเด้อเดี๋ยวจักไฮ
มันแหละอยู่นี่น่าสั่นก็มันแบบเหนียวจะเฮิงแหละ
สะดาว่ามาแดดอยู่นี่เนาะคน ได้หน้าหาให้พี่น้องตอนเช้า ตอนเช้า หาให้ก็ให้บ่ได้น้อยเด้อพี่น้องให้ใหญ่
มีแต่หายใหญ่ๆตอนแรกก็
ไปเด้อพี่น้องโอ้ให้แต่เฮามีหมวกใหญ่ สาวสาวหน้าหน้าตาดำไปเด้อทุกคน พักเที่ยงนะพอดี อยากดำให้นี่ให้มันแล้วพี่น้องช่วงสายก็จะได้มาขึ้นอย่างแด้ใช่ไหมสิบสองโมง
ไปลูกไปแล้วแสบแสบ
ครัวแม่ครัว
ไปล้างอยู่ทุกพูนสบายเลยแท้สาก
แม่ครัวกำลังเฮ็ดเมนูพี่แม่ครัว
แกงไก่ใส่มะพร้าวอาหารพื้นบ้านแล้วก็
พี่น้องไปหน้าผู้ใดกะเสียนเมนูนี่เนาะเมนูเด็ดเด้ประจำหน้าสาวอ่อนหน้าสะดีมแกงไก่ใส่ผักหน้าสะดาวกับแกงไก่ใส่ผักคือกัน
ไปพุ่นลูกไปพุ่นไปพุ่น
นี่เด้อทุกคน
เด้อพี่นาง
แกงไก่บ้านนะพี่น้องเออแกงไก่หน้าเนาะเลี้ยงอยู่หน้า <laughs> แกงไก่หน้าว่าซั่นว่ะ
กันบ่เชื่อกับเบิ่งหัวมันก็ได้
<laughs> หอมพี่น้องหอมผักอีตรู
หอมผักผักหอมผักอีกนั่งตู
เธอหมักผักค่ะหรือว่าเขาจะมาขายเป็นโลเขาจะไปขายเป็นหน่วยหรือขายเป็นโลดีวะนะ
เออ
<laughs> ขายเป็นโลโลสามพัน
มาพักเงินบาทถึงเห็นแล้วก่อน
อ่ะ
เห็นแล้ว
เป็นหยัง
โลสามพันเอามี สองโตบ่เห็นสองหัวบ่
ของไฟเองนะ
สองตัวจ้า
สอง
อ้าว
ไก่สองโตเด้อพี่น้องมัน
อื้อหือเอานี้สักหน่อยเนาะ
ของไฟสับปะเนี่ย
อันนี้คือ
อันนี้ก็คือสมุนไพรเขาเนาะ
สูตรแม่ค้าใหม่ ผู้มีแนวค่ะ
เหนียดยาวซะเหลือเกิน
เป็นตาแซ่บเด้อทุกคน
ไก่เปื่อยเนาะ
น้ำลายแตก หึ
เดี๋ยวต้มจนไก่เปื่อยจังใส่ผักฟัก
มึงลมภาษาบ่ตัว
อืม
ลมไม่ใส่
เอ้าไม่ผู้สาวเลยเด้อบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องทางไหนกินเลยเด้อทางนั้น
ตาโทรศัพท์ก่อนนะจ๊ะ
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
โทรศัพท์ก่อนนะ
กินข้าวสามัคคี
อันนี้อยู่ในบวงอยู่แน่นั่นเด้บวงในถุงยางนี่ แล้วจะจะลงไปละเอาจังนั้นนะ
แกงไก่ใส่หมากผัก
ดิพอแล้วจ้ะ
น่ากินข้าวไหม
พอเย็นดิ
เป็นตาแซ่บมาเด้อทุกคนสองโตร
ว่าบ่มีไปทำแอลใส่
มาเด้อทุกคน
ดีไปทำแอลใส่ตู้
สองโตรสองโตร
มีคนจะก่อยก้อยเอ้า
ขอ ขออนุญาตกินข้าวกันนะทุกคนไป
เด้ว่าถือกันแล้วก็เอาลงนี่หรอ เอ้า
ฮะ หอย
พอเยอะพอเยอะ เยอะเจ้ากับปากโค้งแต่บ้านยามประท่าน
อืม
คนบักแง่
อืมหน้าแรงด้วยทุกคนดำหน้าแรง ลงมาแล้ว
สองคน
เดือดเขา
ไทยต่ออีก
จังหอดหวานเลยเนาะ
เรื่อง
อยู่บ้านเนี่ยอยากไปเด้ อยากไปชิมรสชาติเด้ ชิมรสชาติรสชาติควบถูกกว่านี้ ดูบ่หอยนี่ค่ะ บ่บ่พออยู่
มันหออยู่ไผเด้อ
แต่นี่มีแบบโง่เท่านั้น ไปจิกไม่ให้เกียรติจ้ะ
กะ
แบตเบิดที่แม่
กะสามร้อยมัดเท่านั้นเนาะ
เปิดแป๊บเดียวเปิดแต่ย่างเดียว
ใส่ใส่บ่ ว่ามันไกลกว่า
แป๊บ
เอาเสื้อเอาเสื้อผ้ามาห่อเอา มันจะได้หลาย
ฟังของกระตามอยู่ เออต้องกับเดี๋ยวมันอยู่กับตัดเสียตัดไปได้ ตัดไปได้เพื่อนโอ้ ตัดขึ้นมา
จักมุ่งไปให้กระดาษ ไปตัดเอาเลย
ไปทางใดก็ได้
เจ้าเฮ้ยเจ๊แหล่ ว่า
นั่นแหละบ่ซื้อมากก็ย่างก็แล่มคืนนะ โอ้ย เที่ยวเมื่ออยู่ก็บ่
โด
บ่ทาง
ย เออน่ะ เดี๋ยวมาจะสองสามปุ๊บ
บ่
ยอมแหละ
หากินสัตว์
อ่าดำแหละแบบเดียวแต่เมื่อ
ฮัลโหลนี่มันจะสื่อใส่สาว ฮะฮัลโหลนะ
ฮะ
หนักฮัลโหลหนึ่ง
ได้
กาแฟอันไปอยู่หน้า
ตัวอยากเฮ็ดตัวอยาก
เขาจะเอง
อยากยังคืออันอันอันนั้น
แต่นั้นจะบ่เปลืองเงิน
เป็นหยังล่ะ
เอาไปให้นุ่ม
ของตุรกี
ชอบตัวสีขาวน่ะ ขาวหมดเลย
ขอ
ขาวกรอบกินเลย
เกิดขึ้น
นายนะ ไปซื้อขาวบ่เลย
ซื้อนมมาแล้วก็ซื้ออันเพียง เฮดี้บอยเฮดี้แบร์
ก็บอกบ่ให้ซื้อ กินน้ำมันลงบ่ได้มันก็บ่ให้ซื้อ เป็นบวมได้เสือพยากา เสือมันแรง
นี่เนาะพี่น้องมื้อนี้เราก็ดำได้ประมาณแปดไร่แล้วทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้วเนาะพี่น้องประมาณห้าโมงกว่าหน่อยหนึงแล้วเราก็สิเมือเด้อทุกคน ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอบคุณทุกกำลังใจลืมฝากกดไลค์กดแชร์สวัสดีมาเด้อทุกคน